การศรัทธาบูชาเทพที่แท้จริง ลูกได้ติดตามอาจารย์แม่แล้วจะบอกเราว่าไม่ใช่สายมูนะ
ค่ะ
แต่เป็นสายบูชาแท้จริง สายมือสายมูคือการร้องขอคือการที่เรียกว่า
ใช่
เราไปมูไปที่ไหน เราไปร้องขอพร แต่การศรัทธาบูชาเนี่ย
ค่ะ
เราต้องบูชาด้วยใจ และเราต้องปฏิบัติ
ใช่ ค่ะ
มีมีเรียกว่าทานศีลภาวนา แล้วก็การกินเจถวายด้วยหัวใจ แล้วความสุขความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับเราเอง
ใช่
คือความอุดมสมบูรณ์พูนสุขที่เราจะได้รับจากพระองค์
ใช่ค่ะ
เข้าใจนะลูกนะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อ่ะ เห็นลูกรับ
แต่หนูเห็นพระแม่สวยมากเลย
เหรอ เห็นที่ไหน เห็น
สวยมากค่ะ
เห็นในกายอาจารย์แม่เหรอ
เนี่ย
เห็นในกายอาจารย์แม่อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เราคนลุกก็สวย
อ๋อมองเห็น
สวยเราก็ มี จิตใจดีสอนสอน อย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วเห็นดุไหม
เห็นแล้ว
เห็นที่ดุไหมที่เป็นข่าวนะ ที่อาจารย์แม่เป็นข่าวเนาะใช่ไหม ได้ดูนะติดตามใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ติดตามไหมที่เป็นข่าวที่แบบว่า มันเป็นกระแสย้อนกลับมาอีกเรื่องตบถีบลูกศิษย์อะไรเงี้ย ลูกเข้าใจไหมเข้าใจในเรื่องของลีลาของพระองค์ท่านไหม
ใช่ใช่เข้าใจค่ะ
ว่าดุเพราะอะไร เพราะว่า ต้องดึงมารดึงอกุศลในตัวตนของคนคนนั้น ต้องแบบ
ใช่ค่ะ
เหมือนบางทีบางครั้งพลังบางอย่างมันต้องใช้ฝ่าเท้าถีบหรือว่าใช้ฝ่ามือ
ใช่
เหมือนให้มีสติอะ
ใช่ใช่
<laughs> บางคนมึนอยู่อย่างเงี้ยอึนอยู่อย่างเงี้ย ลูกเข้าใจนะ มันไม่ใช่การ
ใช่เข้าใจ
รุนแรงหรือทำร้ายร่างกายแต่ว่าบางคนที่เขามองคนภายนอกเขาก็จะมองว่า
เข้าใจ แต่
รุนแรงอะไรเงี้ย นะ
แต่ไม่รุนแรงแต่ไม่รุนแรง
แต่ด้วยความเมตตา แต่ว่าเป็นลีลา
ค่ะ
เป็นลีลาของท่าน ที่ดูแบบว่าดุดันแล้วก็เกรี้ยวกราด เพราะว่าพระแม่ทุรคากาลีดุอยู่แล้ว ลูกเข้าใจนะ
ถูกค่ะ
<laughs> ดุมาก
จริง ผม เห็นอยู่ในคลิปค่ะ
ใช่ไหม เหรอ
ใช่ หนูดูทุกทุกช็อต
เหรอ
ติดตามตลอด
เอฟ ซี เลยใช่ไหม เอฟ ซี นะ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ชอบอาจารย์แม่เพราะอะไร ชอบ ชอบแล้วก็รักศรัทธาเพราะอะไร
เพราะว่าหนูศรัทธาองค์พระแม่
อืม
มาก
อืม
คนลุก พูดแล้วคนคนลุกหมดเลย
<laughs> ไม่มี ไม่มีเหตุผลอะไร แต่รู้ว่าศรัทธามาก
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็เรียกองค์พระแม่ตลอดด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วลูกเห็นใน ในลีลาของพระองค์ท่านที่ผ่านกายนี้ ใน ในช่วงการทำพิธีไหม เห็นไหม
ค่ะเห็นค่ะ
แตกต่างจาก
เห็นตลอด
แตกต่างจากความเป็นมนุษย์ปกติไหม เห็นไหมที่ท่านให้พร
ใช่ใช่
แตกต่างจากอาจารย์แม่ปกติ
ค่ะ แตกต่างกัน
แล้วลูกสัมผัสได้ว่า ว่าท่านคือมาจริงๆไหม ลูก ลูกสัมผัสได้
จริงค่ะ
สัมผัสได้
จริง จริงค่ะ